หน่วยลุงหน่วยชวนชม จะพาไปชมฟาร์มฟักทอง สายพันธุ์นี้พันธุ์ดีน่าลอง เชิญพ่อแม่พี่น้อง ตามลุงหน่วยไปชม พาไปพบกับเจ้าของแปลงนะครับอ่าเจ้าของแปลงนี้ว่าชื่อเรียงเสียงนามอะไรนะครับ ก็พาท่านผู้ชมไปพบเลยนะครับ นี่ท่านนี้นะครับ คุณป้าอะไรครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ป้าตลับค่ะ
ป้าตลับนะครับ
บุญจันทร์
บุญจันทร์นะครับตรงนี้คุณป้านี่ก็ปลูกฟักทองมานานแล้ว
ค่ะ อืม ทั้งชีวิตเลยค่ะ
ทั้งชีวิต
<laughs>
กี่ปีได้ป้า บอกผู้ชมนิด
เฮ้ยตั้งแต่ป้า
สาวๆ
ยังอยู่โรงเรียนน่ะ
ยังอยู่โรงเรียน เพราะฉะนั้น
แล้วเวลานี้ป้าอายุ
เท่าไหร่ป้าบอกได้ไหม
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าท่านผู้ชมคุณป้ายังดูแข็งแรงยังปลูกฟักทองไหว
อืม
นะครับ เอาเดี๋ยวมาถามคุณป้าเลยเพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลา เพราะผู้ชมก็อยากจะรู้ว่าปลูกฟักทองเนี่ยมันยากไหมป้า
ไม่ยากเลยค่ะ
ไม่ยากเอาเดี๋ยวคุณป้าสาธิตเลย ถ้าเม็ดฟักทองเนี่ยเราต้องทำแล้วยังไงบ้างเราไปหามาจากไหน
เราก็เก็บพันธุ์ที่แก่ๆที่นวลขาวๆ
เพราะ อ่า เดี๋ยวเรามีรูปให้โชว์
แล้วเอามาไว้
อ่า
แล้วเราก็มาฟานเม็ดออก
อ่า
แล้วก็ตากสองแดดอ่อนๆ
สองแดด
สองแดด
แล้วมาปลูกเลยไหมหรือต้องเก็บไว้
ไม่ไม่เก็บไว้
นานไหมป้าอ้าว
เก็บไว้สักเดือนหรือสองเดือนก็ได้
เดือนสองเดือน
อืม
ถึงจะ
ปีหนึ่งได้ได้ปีหนึ่ง
ยิ่งปียิ่งดี
ใช่
อ๋อ
เก็บหน้านี้ไปปลูกปีหน้าได้
เก็บหน้านี้ไปปลูก ปีหน้าอืมเอาแล้วตอนนี้วิธีการเพาะอาป้าแนะนำเลยว่าเราจะเริ่มยังไงได้เม็ดมาแล้ว
เออ เพราะแค่สิบนาที
แช่น้ำ
แช่น้ำสิบนาที
น้ำธรรมดาทั่วไปเนี่ย
น้ำสืดเนี่ย น้ำในสวนเนี่ย
อ่าโอเคแช่สิบนาทีแล้วทำไงป้า
พอไอเอาสาวขึ้นนะกองในพระขบาง
ครับ ครับ
แล้วปิดปิดแล้วพรมน้ำเช้าเย็น
พรม เช้าเย็น
สองวันงอกแล้ว
สองวันเนี่ยผู้ชมดู
สองวันงอกแล้ว งอกขึ้นมานี่
อ่า เนี่ย นี่งอกนะครับ
งอกแล้วงอกขึ้นมานี่
อันนี้ นี่พร้อมที่จะปลูกแล้วใช่ไหมป้า
พร้อมที่จะปลูกแล้ว
อ้าวยังไงต่อป้าสาธิตเลย
ลงดินเลย
อ้าวป้าสาธิตให้ดูเลย อ้าวกล้องจับดูเลย อ่า คุณป้าจะสาธิต เม็ดพร้อมแล้วนะครับ
เนี่ย เม็ดพร้อมแล้ว ลงดิน
อ่า ลงดิน
ลงดินแค่นี้เนาะ
ครับ อ่า
ลงไปสองเม็ดเลย
สองเม็ด อ่า นี่แต่ละหลุมเรา
แต่ต้องเอาไว้หลุมเม็ดเดียวนะ
อ๋อ หมายถึงว่าพอโตขึ้นมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมป้า
เอาแล้วกบดินเอากบดิน กบดิน
อืม
กบดิน
เอากลบดิน
กบดิน อย่ากบมากนักนะ
อ่า แล้วงี้การให้น้ำยังไงป้า
โผโผ รดน้ำตามเวลาเช้าเย็น
เช้าเย็น เช้าเย็น
นี่ แล้วมันขึ้นเป็นต้นมาแล้วนี่
อ่า เอาอย่างนี้เรา
อย่างนี้ได้สามคืน สามสี่คืนมันงอกแล้วมันขึ้นมาแล้วนี่
แล้วก็
ขึ้นมานี่
อ่า อ่า เลือกไว้ต้นเดียว
ไว้หลุมละต้นเดียว
อ่า แล้วต่อจากนี้ก็คือการให้น้ำ
ให้น้ำ
อ่า นะครับ
ให้น้ำเช้าเย็นจนกว่า
ครับ
จนกว่าจะเลื้อย
อ่าเลื้อยเราต้องช่วยอะไรไหม
เอาขึ้นห่อผ้าขาวบาง
น้ำธรรมดาหรือว่าน้ำอุ่นน้ำอะไรไหม
นี่นี่นี่แช่สิบนาทีขึ้นห่อผ้าขาวบาง
พอให้มันชื้นอย่างเงี้ยนะ
รดน้ำเช้าเย็น สองคืนเนี่ยงอกเป็นแบบนี้
สองคืนแล้วงอกแล้วงี้ถึงไปใส่ถุงชำใช่ไหมป๋า แล้วเป็นต้นขนาดไหนเราถึงจะลงแปลงได้
ใช่ ฉันไม่ชำฉันไม่ชำฉันเอาไป
ไหนเนี่ย
ลง
ลงดินเลย
ลงแปลงไปเลยอ่ะ
ลงดินเลย
ฉันไปลงดินเลย
อ๋ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยลงได้เลยเหรอ
ลงแปลงเลย
เออ
ลงได้เลย
ฝังลึกไหมป้า
ป้าทำงี้
เออ
อ่าลึกไม่ได้เลยเดี๋ยวโผล่ไม่ได้
อ๋อเอาพอประมาณ
อืม
นี่นี่นี่มาดู